ได้ยินเสียงนกไหมคะ มีกระรอกด้วยค่ะ ไปไหนซะแล้ว โอ้ นกบิน มาดูมะม่วงเบากันดีกว่า ช่อนี้จะได้กินแล้ว ลูกใหญ่แล้วค่ะ ช่ออื่นก็เริ่มโตแล้ว ปีนี้ติดดอกติดผลเยอะมาก เต็มต้นเลยค่ะ ต้นนี้ออกดอกออกผลมา สองสาม ปีแล้วค่ะ ปีที่แล้วก็ออกดอกออกผลหลายครั้ง ปีนี้ออกดอกเยอะกว่าปีก่อนๆค่ะ นี่ช่อนี้ก็โตแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านนี้กันบ้าง ด้านนี้ออกผลเยอะเลยค่ะ ที่ยังเป็นดอกใหม่ก็มีค่ะ นี่ค่ะดอก ปีนี้ออกผลเยอะมาก ดกเต็มต้นเลยค่ะ นี่ ช่อนี้ ผลเยอะเลยค่ะ เต็มต้นเลย ทั้งดอกทั้งผล ไว้มะม่วงเบาผลโตเมื่อไหร่ จะนำภาพมาให้ชมอีกนะคะ มีแค่ต้นเดียวก็ได้ทานตลอด สำหรับคลิปนี้ คงต้องจบไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชม